ครับ นี่ครับ มา
ยาม
ยามเบ็ดกันครับผม อันนี้สงสัยสิติดแล้วครับนี่ ผ่านเตยของเรากำลัง ตามครับ <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ คือเสือเข่งๆว่ะ
เอาแล้วครับผ่านเตยว่าเสือเข่งๆครับ
โอ้ย
ตามมันแล้วครับ
แต่ว่าถืออยู่บ่นี่
เอาแล้วครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับเฮาใส่ไปตั้งหลายชั่วโมงครับบ่ได้มาเบิ่งครับ
โอ้ไหนตัวนี้ทิศ
โอ้ครับ
โอ้
โอ้ครับตายเลยครับผมใส่ง่ามอยู่ครับ ติดดนจนตายเลยครับ
โอ้ตาย
บ่ได้มาเบิ่งครับ
คือ
ใส่แล้วครับเป็นนอนเล่นอยู่บ้าน ติดดนหลายจนตายเลยครับ อย่างไรเขาก็มีแต้มแล้วครับผม
เดี๋ยววะ
โชว์นะครับโชว์นะครับผ่านเตย
เดี๋ยว อะไรไปกัน โอ้โห
ถ่ายย้อนแสงนะครับ
น้องเบิ่งอยู่ดอกโอ้ ใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็น
แดดลมลมตกครับผม โอ้ถือว่าใส่งามอยู่ครับผม แต่ว่ามันตายแล้วครับ
ตาย
โอ้ เกี่ยวครับเกี่ยวแน่วะ พันหมุนอุยปุยหมดแล้ววะ โอ้
แต่ลำโล
วัวนึกว่าจะใส่ไง โอ้โห
แต้มนึงเนาะ
พันเตยเห็นแล้วครับพันเตยเห็นแล้ว
ขาดต้นแล้วละ
นี่ปนอิ่มแล้วครับ พันเตยเห็นแล้วครับ
ครับผม
โอ้ครับใส่ได้อยู่ครับผม ผ่านแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ปลดเลยปลดเลย กินเลิกบ่ โอ้ตายเลยเนาะ หนึ่งแต้มครับผมหนึ่งแต้ม
กินเล็กกว่า ร่วงตาย บอกผิด
บอกนะ ไม่เดี๋ยว ขีบเบ็ดมานำไว้
ติดเหนือคนไหน
แข็งได้อะนะมัน
แข็ง
แข็งก็ยัง ค่อยๆปลดครับ
พริกเขียวเลย
เสียงดินวะเฮ้ย เสียงปลาบอดอยู่ข้างฟังวะสงสัยมันเอาอีกแล้วบ่
จักแล้ว
เมื่อกี้ไหม เสียงมันทั้งหุ่นละ ครับผม หนึ่งแต้มแล้วครับผม แต่เสียดายมันตายนะครับบ่เป็นยังครับ ตายเขาก็เอาครับ
ไปที่เก่าครับ
เย่ หนึ่งแต้มแล้วครับ
ไปที่เก่าละ
ใส่ข้างขึ้นไว้นะฮะละเอียด ครับผ่านเตยใส่ไว้ครับ เดี๋ยวให้ยางเบิ่งต่อครับได้ยินเสียงปลาบอนอยู่ครับมัน นี่ก็คือ ดินวะ เมื่อกี้มันปลาขึ้นอยู่นี่ไหม แม่นบ่ว่าแม่นเอาอีกแล้วติ นั่นดิผมว่าแม่นดอกปลา
สายดีดคือหย่อน
ใส่ย้อนขันย้อนบ่ถือดอก ต้องสายแข็งขึ้นตัวนี้ สายแข็ง สายแข็งนี่แม่นรถ ตัวนี้มีรุ่นด้วยนี่
เก่งอยู่เลย
มีรุ่นมีรุ่นครับมีรุ่นครับ
เก่งอยู่
อันนี้มีรุ่นครับ
เก่งแต่ว่าอยากหาปลาอยู่
บ่ เข่งตึงเลยบ่ ตามไปเลยตามไปเลย พันเตยว่าสายเข่งตึงเลยครับผม ตามสายครับกำลังตามสายอยู่ครับ
เยี่ยม
มาลุ้นน้ำกันครับ มาลุ้นน้ำกันครับ โอ้มันขึ้นบอลนะฮะนะ นี่บ่มีตัวบ่
ปากว่า ปาก
ขัดปากนะ อู้ แต่เสียดายเนาะ ฮะ
ถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่บ่
เอียน
ฮะ
เอียน
เอียนบ่ใหญ่บ่ ตายแล้วบ่เอียน
อยากว่า
โอ้ใหญ่เติบอยู่นั่น เอียนครับเอียนครับปลาไหลครับพี่น้องปลาไหล
มันคืออยู่ใต้ดินนะ
คือกินเลิกแต่ที สายมันยาวโพดเด้ใส่เบ็ด ปลาไหลครับพันเตยบอกว่าปลาไหลครับ โอ้เฮ็ดแล้วครับพันเตยเฮ็ดแล้วครับ กินเลิกบ่
ตัว
คันกินเลิกก็เอามาทั้งเบ็ดนั่นแหละดึงสายออกเลยดึงออกเลยก็ได้เดี๋ยว
ไปขาด
นั่นแหละดึงมาเลย คิดเลิกก่อนเนาะ
พันเลยวะ
ปูนพันโตนไว้เลยวะ ปลาไหลครับปลาไหลแต้มที่สองเข้ามาแล้วครับผม สิได้แม่พ่อมีกำลังใจแน่ <laughs> ใส่เลยถ่ายแล้ว นั่นละ มาตอนนี้เขาจำไว้ว่าเขาเอาเบ็ดออกมาแล้ว นี่ว่าเสือกเข่งตึงแล้วมีบ่บงนี้
นี่
ใส่บ่บงนี้
นี่กัน
ใส่เข่งอีกแล้วบ่
โอ้ถือ
ถืออีกแล้วบ่เอาอีกแล้วครับพี่น้องพันเตยบอกว่าเอาอีกแล้วครับ อันนี้ต่อเนื่องกันเลยครับ
ถอนวะ
ฉันช่อนบ่ไงบ่
ตัวหน่อยกว่าเขาอยู่
พ่อได้ยินเสียงมันดิ่นตายยัง
ตาย
ตายแล้ว โอ้ตายก็สามารถเอามาเฮ็ดปลาเค็ม ใส่ปลาเค็ม พันเตยก็เอาอีกแล้วครับ ต้องติดอีกเท่ละได้ยินเสียงดินอยู่
ที่คิงเนี่ยไปยาม
เอาไว้ล้นได้เนาะ
หน่อยกว่าเขาอยู่
ก็สามารถได้ พอได้หนึ่ง เติมเกลือหนึ่งใส่ผักกับแล้วข้าวได้เนาะ
คนมาเลยครับ
ตายเลยตัวไว้ล้นลาย จะชื่อ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้แต้มไม่ใหญ่ครับ พอได้อยู่ครับพอได้เห็ดปลาเค็มครับ แต้มไม่ใหญ่ครับ คิดเลิกอีกนะ สามขั้นเรียงเลยวะ ต่อเนื่องเลยนะ โอ้ <laughs> ออกเป็นยวงเลยวะ
ข้างดู
ออกเป็นยวงเลยครับ สามแต้มครับโอ้เหมือน นะครับชมกันต่อไปครับ ใส่เบ็ด ตอนนี้นะครับ สภาพไม้กับ ประมาณนี้นะครับเป็นสาหลวงครับมัน ตอนแรกตะกี้มันกับแปนอยู่ครับเลยมันหก ปลาจอกปลาแหนมาขึ้นหกไปหมดเลยครับ คันมันแป้นนี่บ่เหลือแล้วครับปลาเขาว่านแหไปกินหมดแล้วครับ ใครอยู่มันหก เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่มันถือตีนี่ดินนี่ มันถือตีนี่ นี่ไหม
หยุดเลย
เห็นยังดินดินอยู่นี่ มาลุ้นกันครับนี่ ให้พันเตยลงไปสำรวจครับ
โอ้สั่นคือ
หาตึงๆบ่ สายลีดด้วยนั่น พันเตยเอาอีกแล้วครับ เห็นป่ะ
เรียนเถอะวะ
แข็งตึงเลยบ่ เอาละครับเอาละครับ
ยาวเลย
ผ่านเตยเห็นแล้วครับ
หลับปากนี่
เห็นบ่ เอาละครับเอาละครับ ยัง โอ้ชันช็อตอีกแล้วครับผม โอ้สีคันเลี่ยงเลยวะ ใส่สวยครับใส่สวย ใส่สวยครับโอ้โหหมานสุดๆครับ เยอะแน่นอนครับวะ แต่สิว่าคือตัวนี้ น่าก็ได้ ปลาคอ
เหมือนพญาโหดไหม
สายมันยาวแห้งหมดเนาะ ปลาคอครับผม ใส่กำลังงามครับกำลังเห็ดปลาเค็มเลยครับ เกือบรู้ตัวนั้น นั่นดิเกาะปากเขาหนักเท่ากัน เกือบรู้ตัวนั้น นั่นดิเห็นบอกเกาะอยู่เท่ากัน นี่กันเท่ามาสากันนี่รู้ได้นี่
ดูดอกเกาะตาม
หมอ อาเตยเห็ดอีกแล้วครับ แต้มที่สี่ครับสี่คันเลี้ยงเลยวะ โอ้กินตอนเนื่องเลยวะอันได้กินไหม
ว่าปากสิหนู
เรียบร้อยครับผม อย่างไรก็มีแต้มอยู่เลยครับผมนี่ มีแต้มอยู่ครับผม อย่างไรก็ว่าขาดปนครับ หากินแบบบ้านๆครับนี่แหละครับ ถึงสิมาอยู่ ไกลถิ่นไกลบ้านกับบ่ลืมวิชาหากินเจ้าของครับผม จากทีมงานหากินเลาะทุ่งครับ วันนี้พาพี่พาน้องมา ใส่อยู่สระหลวงครับผม
ไป อื่นเสาไปว่าทำไม
พันไว้ดีๆเด้อดึงหายกันได้คันเอียน จมบึ๊บหาบ่เห็นเลยเด้ คันนี้สงสัยกินไม้วะเนาะมันบ่ทันตายมันหรอนะคันนี้
มานี่บ่ ขั้นตึง
ตึงอีกแล้ว
แบบนี้
โอ้สี่ขั้นเลี่ยงแล้วเนาะ แต่ว่าหาขั้นเลี่ยงมันก็พูดออกว่า คันเด็กที่นี่ตัวนี้ แม่นบ่ อันเด็ก แต่ลมตกกำลังดีครับ คันสายย้อนว่าติดดอกสายย้อน คันสายเข่งนี่แม่นโลด ยินเสียงดีนี่แถวนี้ตัวนี้ นี่ว่าแม่นเอาอีกทีนี่
ขาด
ขาดเลยนะ
เออ
อย่า
รถถีมันดิดหน่อย
อิหยังวะ หรือมึงมัดเบ็ดมาอยู่วะกูว่านะมันหลุดตรง หรือมันขาดไปเลยวะ
เกี่ยวดอก
เบ็ดขาดคันหนึ่งครับโอ้ยยังกินวะเอียนบ่วะเนาะ
หัว
เอียนแห้งเอียนไหน เอียนใหญ่เนาะ ขาดเลยแล้วก็เอียนใหญ่
ขาดเสย
โอ้ตัวนี้คันอันนี้โฟมคือสีอันนี้วะเห็นไหม
ขาดเสยวะ
ขาดคันหนึ่งครับผม โอ้โหว่าเอียงกินแล้วครับ โอ้โหว่าเป็นเอียนใหญ่หรือเป็น ปลาใหญ่กับปลาจัก มันเอาอีกแล้วบ่
ปาก
ขาดปลาอีกแล้วครับ ขาดคันหนึ่งครับผมเสียดายอยู่ครับ เอามาเบิ่งสาไป ขาดจะไป หาเลาะทางอื่นอยู่ครับ แต่ว่ากำลังใส่เหยื่ออยู่ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับผม หลังฝนตก หลังจากที่ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับจนฮอดเที่ยง ตอนบ่ายมาแดดออกเสยครับ ทีมงานเฮาก็บ่ได้ขายของครับ นี่เหยื่อเหลือครับ
ปลากันเข้ามา
ปลากำลังเข้ามานะ
ตั้งหาเหยื่อบ่
ลมมาอีกแล้ว บ่ พุ่น นี่เด้ คันหนึ่ง แม่ไปเห็นแต่พวกมีนั่น ฮะ จริงบ่
เฮ้ย กลับมา
ขาดปากอีกแล้ว โอ้ ขาดปากหลายคันแล้วเนี่ย ติด ติด อู้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ดิน น้ำ เอาแล้วครับ ตัวนี้คือสิใหญ่อยู่ น้ำดินแห้งแต่ว่า เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ พรานเต้ยเอาอีกแล้วครับ พรานเต้ยเห็นแล้วครับผม ยอม ยอม เงียบ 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 เงียบเลยหัน
ไม่ขาดปาก
เห็นบ่ ฮะ เฮ้ย มันดิ้นอยู่หันไหม เห็นบ่ ฮะ ดิ้นแห้งอยู่นั่นน่ะเด็กตัวมันนั่นเด็ เออ โอ้ มันว่าแต่ตัวใหญ่ ดิ้นใหญ่ เท้าเติบอยู่ กินเลิกอยู่ โอ้ หมาน หมานครับ หมานอีกแล้วครับผม พรานเต้ยเห็นอีกแล้วครับ ว่าดิ้นอีกอย่างแห้ง นึกว่าแต่ตัวใหญ่ นึกว่าลำโล
ปลาเขามาไข่
น้ำมันยิงว่าดีเด้ แต้มที่ 5 ของเราครับ โอ้ ใส่สวยแล้วครับ ใส่สวย ใส่สวยครับผม โอ้ ปลาค่อครับ
ช่อนครับ
ช่อน หากินเลาะทุ่งครับ พรานเต้ยของเฮาครับ
นี่รุ่นนี้เปล่าวะ
ปลาหลายแต่รุ่นนี้ละ
ฮะ
รุ่นใหญ่ก็มี รุ่นใหญ่มีไผได้กินมันเด้ ปีนี้ มันหก แต่รุ่นใหญ่บ่ทันกินแหม ไผสิได้กินมัน มึงเบิ่งมันหกปานนี้
เอาออกได้บ่นี่
กัดเลยก็ได้ตัว คันเอาออกไปก็กัดสายเลย มันยาวเด้ แล้วเอาโฟมวางไว้นี่ จังฮู้ว่าเอาเบ็ดออก ปลดได้บ่ เลิกนะ
ยังเลิกเลย
เลิกกัดสายเลย ยังบ่ตาย กัดละ กินเลิกครับผม ตัดสายเลย ว่าถ้าแก้ออกบอกว่าทันแล้ว บอกไม่ทันแล้วครับ ว่าให้แก้นะออกเลย โอ้ครับ ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมหาแต้มแล้วครับ ใส่เบ็ดแค่20กว่าหลังครับ คันนี้เขาจมอีกแล้วว่ามันเอาอีกแล้วที โฟมคือจมๆวะ ฮะ โอ้หลุด ครับหลุด หลุดครับผม โฟมคือจมๆนั่น ใช่ไหม เออ โฟมคือจมๆอีกเหรอ มันเอาเราอีกแล้วที เข่งตึงเลยครับผมมันเอียนอีกว่าวะ เห็นโตเลยวะ ปลาไหลเอาอีกแล้วครับหรือว่าเอียนครับ สองตัวกับพัดเพชรเอียนตัว ฮะ เอียนครับผม บอกแล้วมันต้องมีโตอยู่แล้วเอียนบ่ มันน่าพลาด แต้มที่6ครับ ใส่เบ็ด20กว่าหลังครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ถ้าใส่อ้อมคือสิงามเนาะ ฟังพุ่นได้เป็นตากินกว่าไหมฟังพุ่นมันบ่สูงไหมมันลอยไหม เออฟังพี่มันสั้นไหมฟังพุ่นมันบ่สั้นไหมฟังพุ่น เอาใส่ผิดฟังไง
จากเบ็ดเลยใส่อีกว่า
มัน เออคืออยู่ขันอยากเบ็ดก็ใส่อีก โฟมก็มีอยู่ทางหลังคา
มาบ่นี่คือ
เป็นยัง ปลาไหลอีกแล้วครับผม โอ้ผ่านเตยหมานอยู่ครับมานี่ สมถืออยากออก YouTube อยู่ครับมาอะไรก็ฝากติดตามพวกเราในกันเลยกันครับวันนี้สิลงคลิปเป็นคลิปแรกนะครับเนาะทีมงานหากินเลาะทุ่ง ฝาก กดติดตามให้น้ำในกันแล้วกันครับ ในช่องสาครสุดีหากินเลาะทุ่งโอ้มันแข็งนะ แก่ออกเลยตัวแก่ออกไงยามนี้เขาไปปลดออก เออแก่ออกเลย เอียนมันกินเลยตัว เอาละ ไปเลย โอ้ คืออยู่ตัวไปวะผู้ใดว่าขาดปน
ปล่อยพัดเยอะนะ
ห่วย
เอ๊ะไปตื้อมันยังต่อเลยพัดเลย
เออ
ต่อครับอย่างนี้ ใช่ไหม
นี่ใส่อยู่ข้างๆนี่ละอยู่นี่ละแล้วก็อยู่หันอีกอันหนึงขั้นสุดท้ายอยู่พุ่น อยู่ซื้อนี่ละลงไปเบิ่ง อันเดพุ่นเดโฟมอู้โฟมขึ้นจมๆพุ่นเด มันเอาอีกแล้วบ่
เก่งอีกแล้ว
เข่งอีกแล้วบ่
ถือแล้ว
ถึงแล้ว ไงบ่
ตัวใหญ่เติบ
ฮะ
ใหญ่เติบ
บ่เอาอีกแล้วครับปันเตยบอกว่าเอาอีกแล้วครับผม ใส่เบ็ด26หลังครับเท่าที่ผมจำได้ครับ
เป็นช่อนครับ
โอ้ใส่สวยครับใส่ปลาเค็มตายแต่ใส่นี่วะปลาเนาะ ตัวดำพื้นเลยวะหน้ามันดำดิ หน้ามันใสไปแล้วตัวมันดำ
หยาเป็นหยาหมอ หยา
สายพีอีดีตัวนี้ สายลีดวะ สายลีดว่าขาดเด้อมึงเห็นว่าหน่อยๆจังซี่
คนเด้
เออลำโลได้กับว่าขาดเด้ ครับมาได้อีกแล้วครับผม พานเตยจับโชว์ โอ้ครับหมานครับผม มาอีกแล้วครับใส่สวยครับใส่สวย คิดเลิกบ่ บ่เหลือแล้ว บ่เหลือแล้วว่าบ่เลิก พูดแล้วมึงเลิกเติมแล้วมึง ปลดได้บ่ ปลดบ่ได้ก็เอาไว้จังซี่ก็ได้ตัดออกอย่างนี้มันจังขังไว้ดนไหมขังได้ไหมหันจกมันตายไหม จกมันตายอยู่เสือกกูอีกเอออย่างนี้เขาไปตัดออกเอาก็ได้ ใส่เลย ครับผมโอ้ คือเราครับพี่น้องคือเราครับ ใส่เบ็ด20กว่าหลังครับ แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วครับ ถือว่าหมานแล้วครับ
เอาอีก
หลังสุดท้ายเลยนี่ หลังสุดท้ายครับผม
เอาไปละ เอาละ
ครับในคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันครับ อย่าลืมติดตามพวกเราในกันแล้วกันครับในช่องสาครสุดีเพจหากินเลาะทุ่งนะครับผม ฮันเตอร์สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ วันนี้ครับผลงานวันนี้ครับ ใส่เบ็ด20กว่าหลังครับก็ถือว่าหมานแล้วครับ